สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นำ พระเนื้อดินนะของหลวงพ่อปานมาให้ชมกันสององค์ครับ นะ เบื้องต้นกล่าวกันให้เข้าใจคือถ้าพระไม่แท้จะไม่นำมาให้ชมนะ นี่เป็นพระแท้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้ ได้ เหรียญหลวงพ่อปานเอ่อได้พระเนื้อดินของหลวงพ่อปานเพิ่มมาอีกหนึ่งองค์นะครับนี่คือองค์นี้นะครับ องค์แรกผมได้รุ่นนี้มานะ นะ อันนี้จะเป็นเนื้อฉ่ำนะ ออกเนื้อสีโอวัลตินว่า น่าจะโดนน้ำ นะ แต่องค์นี้แห้งสนิทเลยนะครับนะ เนื้อหลวงพ่อปานนั้นอยู่ที่ การใช้งานนะครับนะฮะอยู่พื้นที่ไหนนะการใช้งานมากน้อยแค่ไหน ก็ธรรมชาติก็จะ สร้างสรรค์ ให้มีสีสันแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวจะเอา กล้องส่องให้ดูนะครับนะความเก่า นี่ฮะมาดูองค์แรกกันก่อนนะครับ นี่ฮะ จะมีคราบนะครับ จะมีคราบลาดำนะครับ ความเก่า นะครับ องค์นี้ ไก่หางพวงนะครับ ปลายปลายปากนี่จะ แตกไปนิดนึงนะครับทำให้ไก่ปากอ้าปากจะไม่แหลมนะ นี่ฮะ ความชมชัดนะครับ เนี่ยไก่หางพวง หลวงพ่อปานองค์นี้ครับ มีคราบลาดำด้วยนะครับ นะ ดูด้านหลังครับ นะเป็น หลังกาบหมากนะครับ เป็นหลังกาบหมาก อยู่ต่างถิ่นต่างพื้นที่ครับนะ การใช้งานนะไม่เหมือนกัน เนื้อพระจึงออกมา ในลักษณะนี้นะดูเนื้อกาบหมากครับ ด้านหลัง ว่ากันว่าหลวงพ่อปานนี้ เป็น ดินที่แพงที่สุดในโลกเลยนะครับ นะ หลวงพ่อปานนี้องค์เป็นแสนนะครับ มาดูองค์นี้กันครับนะ องค์นี้เนื้อแห้งนะครับ นี่ฮะ นะครับ ปากไก่องค์นี้แหลมเลยนะครับ ไก่หางพวงนี้ปากแหลมเลยนะครับ นี่ฮะ แต่ด้านหัวไก่องค์นี้จะ มีชำรุดนิดหนึ่งนะฮะนี่ปากแหลมนะครับนะ ตามสภาพนะครับนะฮะ นำมาให้ชม นะครับ ดูแล้วเพลินนะครับหลวงพ่อปานนะครับเป็นเนื้อดินที่สวยมากนะครับนี่เนื้อก็เนื้อกาบหมากเหมือนกันนะครับ นะลายเนื้อกาบหมากนะครับนะ มีรอยนิ้วมือด้วยนะครับ นะ มีรอยนิ้วมือด้วยนะครับนี่ฮะ รอยนิ้วมือ ธรรมชาติเลยนะครับ ตรงนี้ นี่ฮะรอยอุดนะครับ เราไม่ชมสององค์นะครับ นะ หลวงพ่อปาน จังหวัดอยุธยานะครับนะ ชอบก็กดไลค์นะครับถูกใจก็กดแชร์นะครับ นะนำมาให้ชมกันนะครับ มี อะไรดีๆก็จะนำมาให้ชมเรื่อยๆนะครับนะ หลวงพ่อปานนะครับไก่หางพวงนะครับเป็นพิมพ์ที่นิยมสูงสุดนะฮะในจำนวน พระเนื้อดินของหลวงพ่อปานนะฮะ นะเป็นพิมพ์ไก่หางพวงนะครับ ว่ากันว่าหากินง่ายนะครับไก่ นะครับ กินกันแถวบ้านนะครับเป็นลักเดิมพันนะครับ นะไก่หางพวง การพนันค้าขายร่ำรวยโชคลาภนะครับ นะ ไก่หางพวง มีไว้ ประจำกายนี้ ไม่มีจนนะครับ นะฮะ หลวงพ่อปานนั้นขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับในด้านโชคลาภมหานิยมนะฮะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับครอบจักรวาลเลยทีเดียวนะครับนะฮะเป็นเกจิ ชั้นแนวหน้าของเมืองไทยเลยทีเดียวนะครับนะฮะเป็นอมตะนิรันดร์กาลไปเลยนะครับหลวงพ่อปาน วัดโคนอน วัดโคนมนะฮะ จังหวัด อยุธยา นะครับ ท่านเป็นถึงพระครูนะฮะ ตำแหน่งยศทาง ศาสนาพุทธของเรานี่นะครับนะหลวงพ่อปานนะครับ วัดบางนมโคนะโทษนะครับที่พูดผิดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ท่านเกิดเมื่อพศสองพันสี่ร้อยสิบแปดนะครับ นะถ้าเปรียบเทียบกับ สมเด็จโตก็ สมเด็จโตนี่ พระร้อยปีท่านสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับสองพันสี่ร้อยสิบห้านะครับนะท่านเกิดสองพันสี่ร้อยสิบแปดนะครับ พระ วัดระฆังนี้ อนุสรณ์ร้อยปีก็สองพันสี่ร้อยสิบห้านะฮะ ดูครับ สององค์สองเนื้อนะ สององค์เนื้อเดียวนะฮะแต่คนละสี นะครับ นะ ใช้ต่างกรรมต่างวาระกันนะครับนะสีธรรมชาติถึงออกมาในลักษณะนี้ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชมครับ